สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับบาเป้แดนสตอนะครับ กับช่อง เช็คอินสตูดิโอ ช่องที่จะพาเพื่อนๆนะครับไป ศึกษาเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องประวัติพระสมเด็จนะครับ แต่ก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปพบกับพระสมเด็จที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะลงคลิปต่อไปนะครับ สำหรับพระสมเด็จพิมพ์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ที่เป็นสามเหลี่ยมเรียกว่าพิมพ์สามเหลี่ยม ฐานหมอนหรือว่าอีกชื่อหนึ่ง พิมพ์สามเหลี่ยม แข้งหมอนนะครับแล้วแต่ว่านักเลงพระแต่ละยุคแต่สมัยที่เรียกกันนะครับ เราก็เรียก ตาม แบบแม่พิมพ์ไปนะครับ ซึ่งเป็นกรุเจดีย์เล็กนะครับเจดีย์เล็กก็ จะมีเจดีย์เล็กลายล้อมเจดีย์ใหญ่นะครับราวๆ 7-8 เจดีย์นะครับสมัยก่อนมีพระเต็มทุกกรุ พระบางขุนพรหมนะครับจึงมีสภาพที่แตกต่างกันและแบบแม่พิมพ์ที่แปลกๆมากมายนะครับ แบบแม่พิมพ์ก็จะมี หลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบพระสมเด็จฐานหมอนฐานสามชั้น ข้างยันนะครับพิมพ์สมเด็จฐานคู่พิมพ์ปางไสยาสน์พิมพ์สามเหลี่ยมหน้าหมอนพิมพ์ยืน ห้ามญาติ ด้านพุทธคุณเมตตามหานิยมและโภคทรัพย์นะครับไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเต็มเปี่ยมนะครับ เจดีย์เล็กนะครับ เจดีย์เล็กต่างๆนะครับถูกทยอยออกมา เพื่อที่วัดจะได้เนื้อที่ในการที่จะใช้ประโยชน์นะครับ แล้วก็ สภาพของพระที่อยู่ในกุก็อาจจะมีสภาพที่ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เท่ากันทุกกรุเจดีย์เล็กจะมีสภาพใหม่กว่าเจดีย์ใหญ่นะครับเพราะกรุเจดีย์ใหญ่ อยู่มาถึงปี 2500 ซึ่งผ่านน้ำท่วมในปี 2485 จึงมีสภาพเก่าและมอมแมมนะครับ พระกรุเจดีย์เล็กนะครับวัดใหม่ อมตรสหรือวัดบางขุนพรหมนะครับ จากการที่วัด บางขุนพรหมนะครับเป็นแหล่งกำเนิดของ สมเด็จ พระสมเด็จบางขุนพรหมเมื่อมีคนร้ายเล่าเข้าไปเปิดกรุ เจดีย์องค์เล็กในวัด และได้พระเครื่องเนื้อผงพิมพ์ต่างไปพอสมควร บางพิมพ์ทำเป็นพระสมเด็จคล้ายกับของพระกรุเจดีย์ใหญ่ก็มี เลยทำให้นักสะสมพระเครื่องนิยมเก็บกันถือว่าเป็นพระกรุของวัด ใหม่อมตรสหรือวัดบางขุนพรหมนะครับและมีคราบกรุหนาเป็นชั้นๆคราบกรุก็ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วแต่ว่า จะอยู่ในกรุแบบไหนนะครับผมมีพระสมเด็จผมเคยทำคลิปลงไปนะเพื่อนๆบางทีก็เป็นคราบฟองเต้าหู้นะครับ บางทีก็เป็นคราบ มันแตกต่างกันไปนะครับความใหม่ความเก่าก็ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนลองไปดูในคลิปย้อนหลังของผมได้นะครับส่วนชุดนี้นะครับเดี๋ยวจะมาส่องดูเนื้อหามวลสารหลังจากที่เราเล่าประวัติโดยย่อกันมานะครับ <coughs> เสียงอาจจะเพี้ยนๆนิดนึงครับแอร์เย็นนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 3-4 ทุ่มแล้ว ประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับ ดีนอนไม่หลับนะครับก็เลย ลงมาศึกษาข้อมูลแล้วก็มาทำคลิป เพื่อนๆดูนะครับ สีทองที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยอาจจะเป็นทองอะคริลิกที่มาทาในภายหลังนะครับแต่ว่า ให้เพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆดูที่รักนะครับ รักที่มีความแห้งนะครับ และ ดูผิวที่พระพักตร์ขององค์พระนะครับ ทุกส่วนนะครับความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับเพื่อนๆ ผมเรียกได้ว่าสุดยอดนะครับ ถ้าใครจะบอกว่าปลอมเก๊เนี่ยคุณต้องหาหลักฐานทฤษฎีอ้างอิงมาพูดโต้แย้งกับผมไม่ใช่พูดลอยๆพูดลอยๆผมฟ้องเอานะครับ เพราะพระผมถือว่าเดี๋ยวนี้นะครับ ไม่แต่เครื่องซีซีสแกนนะครับก็ยังสามารถสแกนพระได้นะครับ พวกคุณก็รู้อยู่แล้วเนี่ยสายเซียนมันก็สแกนดูรอยแตกหักของพระนะครับเพื่อนๆดู ลักษณะเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ความสึกกร่อนครับการโดนกัดกร่อนเพื่อนๆดูครับ แต่ถ้าให้ผมประเมินการกัดกร่อนนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่เป็นพระบางขุนพรหมเนี่ยผมก็คงสันนิษฐานว่าเป็นการแช่ไว้ในน้ำนะครับซึ่งน้ำเป็นการกัดเป็นตัวกัดกร่อนนะครับ ทำให้มีร่องรอยแบบนี้นะครับเหมือนกัดกร่อนหินเหมือนกัดกร่อนอย่างนี้นะครับ ผิวเดิมของพระองค์พระนะครับ จะมี สีขาวนวลนะครับ อันนี้พระพักตร์ค่อนข้างที่จะกลมนะครับกลมเหมือนเมล็ดพริกนะครับ โอ้ใบสีหรือเปล่าไม่เรียกนะครับมีพระเกศงดงามมีสังกตินะครับ เพื่อนๆดู วงแขนที่ลงมาครับเป็นรูปสวยมากนะครับ โอ้ตรงนี้เป็นภาพที่น่ามองมากเลยครับ สวยมากนะครับ มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆนะครับ คนไหนนะครับ ไปเจอนะครับ ไปเจอเพื่อนๆก็จะได้เก็บ จะไม่ได้ทิ้งขว้างนะครับ พระที่มีพุทธคุณถึงยุคนะครับ อีกองค์นึงก็เหมือนกันครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆดูรักนะครับ ที่มีความแห้งนะครับ แห้งซีดนะครับ ไม่ใช่รักที่ยังชุ่มชื้นนะครับ ผมเคยบอกนะครับ การลงรักนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ เดี๋ยวผมจะวันหน้าเดี๋ยวผมจะเอาพระที่มีการลงรักเลี่ยมเก่าโบราณมาทำให้ดูนะครับ ที่พ่อผมเคยใช้ตอนสมัยวัยรุ่นนะครับ ว่าจะอยู่ในสภาพแบบไหน นะครับ เดี๋ยวให้ต่อจากคลิปนี้สักประมาณ 2-3 EP นะครับ จะมาทำให้ดูสลับกันไปกับพระสมเด็จวัดระฆัง และก็พระเนื้อผงดินต่างๆนะครับ เพราะว่าในช่วงคลิปนะครับ EP ถึง 150 เนี่ย นะครับผมอยากให้เป็นในเนื้อผงก่อนนะครับ เพราะส่วนใหญ่พระที่ผมมาทำก็เป็นพระที่ผมมี เพื่อนดูนะครับ ความเปลี่ยนแปลงในภาพนะครับ สวยงามขนาดไหน นะครับ รูปสามเหลี่ยมเส้นสายคมชัด องค์พระคมชัด อันนี้ผมต้องยกเครดิตให้อาจารย์สุรัตน์นะครับ อาจารย์สุรัตน์เป็นแอดมินกลุ่มอนุรักษ์ชมรมอนุรักษ์พระสมเด็จนะครับ ซึ่งมีสมาชิกอยู่ในกลุ่มประมาณเกือบ 20,000 คนนะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ที่เป็นเทรนให้ผมไม่เคยคิดเงิน ไม่เคยคิดราคานะครับ ถามอะไรไปท่านมีเวลาว่างท่านก็ตอบทุกครั้ง อันนี้คือเป็นอาจารย์ของผมนะครับ แต่บางทีก็เกรงใจท่านเหมือนกัน เพราะว่าผมเองก็ต่างคนก็ต่างทำงานนะครับ ท่านก็มีธุรกิจ ผมก็มีธุรกิจ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราอยู่สายเดียวกันอย่างนี้ ท่านก็เป็นคนที่มาท่านเองก็ถามในความรู้สึกผม ผมไม่รู้ว่าพระอะไร ก็คงต้องเก็บแยกไปอีกตั้งนานนะครับ ให้รู้ว่านี่คือพระสมเด็จ บางขุนพรหมกรุเจดีย์เล็กนะครับ ซึ่งเป็นพิมพ์สามเหลี่ยม ฐานหมอนนะครับเพื่อนๆ จำไว้นะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมกรุเจดีย์เล็ก พิมพ์สามเหลี่ยมฐานหมอนหรือแข้งหมอนนะครับEP นี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ตามชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มองเธอมานานแล้ว หลงไหลมานานแล้ว เป็นเพื่อนมาตั้งนาน คบกันมาตั้งนาน เธอคงเริ่ม